เอาสบายดีพี่น้องเนาะมือนี้พอดีได้มาหาไอค้คำพี่น้องกินหอดไอค้คำมาหาพี่น้องเลียนมาหาไอค้คำพอดีเห็นเห็นเพิ่นกินเข่าอยู่พี่น้องพอไหมกินเขากับย่างไอค้คำป้อโต๊ๆเอาอันจองเลยเจ,จริงจังเนาะเบิ่งอนุญาตเด้อเบิ่งเอาไม้ใช่ก่อนพี่นอ้องเบิ่งเพิ่นกินจังฮู้เบิ่งๆอาหารเจ้าเอ แกงน้อใชสีสิน้นปอชิ้นมาสินยังสินส้นมูตายสิ้นมูตายไปเอาใช่ไหมแม่นัดยองมาหาดยองกินเขาตอนสวายวันนี้ปอทุกทบ้วงทุกมุ่มีหฮะกันจะบ้ใง,ง,งไงกูเอา <c oughs> บ้วงหน่อยค่อยเอามาให้ดูก็ตรสายทุบอกนะาจะลืมไปบ,บในใดบนหนึ่ง ใส่อันนี้เลยพี่น้องเอ้ะนี่มีพี่น้องฟังไทยเพิ่นท้าวไอ,อ,อคัมใส่ตัวนี้เลยบลสุดน่ะอันนี้ก็เป็นบวูข์คอยห้ยปะบวงหน่อยก็มีด้วยเจ้าก,ก็ใส่บลูหน่อยตัว <c oughs> มนยังพี่น้องอันนี้ทางฟังไทยเพิ่นเอิญว่าทับฟี่บ่หเรือว่าทับพี่ว่าันยังเนาะยุบานเ้าเอิญเ,เป็นจองหรือว่าบวงสใหญ่พี่น้องนี่ไอคับงับเลยแซบอะไรคำเขาเนีย้ยน้พี่น้องนี่เขาเนีย้ย,ยเขาอย่างไรกนบอกคอยมาหายนี่ ม,มื่อละวเมื่อมะทันมะตีโอโ้เต็มเบจเจี่อะไรพี่น้องเไยก็ตัวพี่ชิมไปเชื่อมานไม่มาดนะโบต้องเอาให้คนมาลักเนอเฝ้าเนะ่ออเดี๋ยวพี่น้องทายคำกินข้าวอิ่มก่อนเนาะวันนี้มีเรื่องชิมาบ่อน้ำไอคำ้ำวันนี้เน่คอยคอยบอกเจ้าจะโดนมาให้เมียนันนี้เจ้าก็บ่มียังใสนะ่เนาะ บุมียังเมียนเนาะมันนี้เขาเอาอันกระสอบมาให้ไอ้คำพี่นองเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้อามนาคิมว่าอยากให้เอาอันโตมีฐานยังมาไหวไอ้คำบอกว่ากีดพี่นองเนาะคือมันบุมีบลอนยูคืออันนี้กับแม่นอันลลงนานของโอคิวแปลงมาให้โต๊ะจนนี้พี่นองไอ้คำเพิ่วมาแบบมันแคบบุมีบลอนดยูเพิ่นไม่อยากได้เพิ่นว่าก็เลยบม่ได้แปลงมาเจไปยังจันยังมือยังยังบุไปเถอะอิ่มละอิ่มก็เมียนเลย แล้วก็บรรนี้กับนั้นพี่น้องเนาะมีหลายคนหลายทานอยากใครคูคิวเฮ็ดเป็นแคร์เฮ็ดเป็นบลอนนา,นา,างนะท่ามอือคำอะไรคำบุ้มักก็เอาตามใจเพลินพี่น้องเนาะตามใจตามใจเพลินเพลินเป็นคนนอนเพลินเป็นคนอยู่แต่โมน,นี่นี่ิสิขัดใจเพลินหน่อยนึงก็คือหลกัลกๆเลยก,ก,ก,ก็คือนึ่งจะให้เพลินเมียนเครื่องอยุ่อย,อ,ย,อ,ยออกก่อน <c oughs> พี่น้องเอ้ยเมียนเครื่องออกก่อนไอ้คำโมนี่เมียนเนาะ <c oughs> อันใดที่เป็นเครื่องสะสะสมเจ้าเจ้าบ่อยากเอาถิมเจ้าก็เก็บใส่กระสอบเด้อโอเคบ่อิ่มแรกเขาอิ่มแหละเฮาดีแล้วไอ้คำเฮาเจ้าเน่เฮายังมีอ่ะมีโอย่เจ้าสะพมทุกเมืออ่อือสะโอ้สะถุงมื่อก็ยังมีพี่น้องบ่ต้องห่วงมาหนีเนี่ยเขาเอาช็อกขาเฮามาให้ไอ้คำจักจัะน้อยไอ้คำเมียนแล้วเขาจะพาไอ้คำสะ สะศอกตัวนี้เนาะอ่าคุคิวไปศอกบมุมีอันบอยเฮนนะพี่นอ้องบุคูเข่ากำจัดเฮาจังใดคือลายลายทานบอกคุคิวไปซื้อ,อยังวะแชมพูขาเฮาหน่ะพี่นอ้องไปศอกบอเห็นอีแมลเลยแนะนำตัวนี้เนาะนี่พี่นอ้องอันนี้ศอกขาหมดขาแมงสาบขาเฮายัางได้เบิดพี่น้องเนาะ,นะแล้วก็ระวังเวลาสะผู้ตองเขาตาผู้ตองเขาปากกับประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเขาจะยุ่งเธอไปกับคำสะไอเนาะ โอเคพี่น้องเอากระเป๋าเอาเป๋าให้ไอ้คำเมียนเครื่องก็เอาไอ้คำซองแกนเมียนแล้วก็กวาดดีๆโอ้เป็นตะยุโอ้ฮู้ชอบน้อยแต่จะไปยกเนี่ยแน่ๆนี่ก็ย้ายออกนี่อันสีขาวนี่ในอันอันสีขาวจะกอดใช่หินใช้ย่างเจ้าอันตัวสีแดงเนี่ยจะกอดใช้เครื่องที่เจ้าโบ๊ชใส่ฮะน้องเกื่อน ป้าเธอมีหอดคุปเจ้าเห็ดสังฆทานพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ไอ้คำเมียนกนป่าจะพาเมน้องเบนมาเมียนตัวยแต่วเมน้องเบนไปให้เมืีเนี่ยพี่น้องไอ้คุกคิวกับไปตัดยานหน้าถ้ากลับมานี่ป่าจะมาไล่มือเ้วเนาะทรงชามหมึกก่อนป่าจะมากับโบทันมาพี่น้องไอ้คำเมียนเราทราบพมเนาะทาบพมเอาเฮาเอาเนาะ นูมีผ่าเกาพาคนนี้ป้าเครื่องเกลาของแกก็มั่งวัดจ้วบอยู่หั่นหนูมั่งหน่อยเพิ่นว่าห้องเจ้ากหกโพดเฮอะโพดเมื่อเดียวจะมีแมงสิเก็บเดี๋ยวก็มีนู้มากัดเจ้าโอ้มีนู้มากัดเสือเป็นบอกเนี่ยเมื่อเดียวนู้ก็มากัดพมเจ้าแหละ คำเฮียนในพี่น้องเนานะอ่าตึองน้อยมาเบิงว่าจะสะอาดสําใด็จใพี่น้องบอกเมียนเครืองนี้พี่น้องยังมาโซคองอยู่นี่ <c oughs> มียังอันนี่เ <Okay. S 1> มือหินคือมาเก็บใบไลยแทะเอาไปทิมได้บ่นักเฮียนนี่บ่าทิมมาว่ <c oughs> าเจ้าเจ้าเมืองเวงจันให้เจ้าไปค่าอยู่เวงจันอ,อันนี้เนี่ย <c oughs> <c oughs> โอ้ปืนอ่ะ อสนาด่ะเอาขันยาคอยไปค้าแล้วเอาเก็บใช้เปาสีขาวเนี่ยเอาเอ้าเก็บใช้แล้วก็เอายกไปใบแจ้ครับเก็บท่านี้เลยมือหินยกใช้เปาเนี่ยมือหินนะเก็บใช้หมดเลยก้อยก้อยป้าหนึ่งมือหินไปนี่อันใดมันมือหินเหรอใช้เปานี้อันใดมันเครื่องเบาเราใช้เปาหนั่นเด้ออืมไปแก้ไปมือ Đôi, thôi, thôi, thôi. Ừ. Pha, mình nhắm oh. tàu này bướm thuộc ăn này bao nhiêu nào bữa? mình nhắm cái này không? mình, oh. mình. mình số số chân dài số, ừ. mình

เจาะขึ้นมาไปคล้ายนี่เล็กนี่โอ้บ้ามาซื้อโอ้อ่าเข้ามาเก็บสื่อเล็กก็ดูนี่ก็จะปิดปลูกเรืปเพื่อนเล็กโอ้อา่าเทั้งๆคำเอ็นด้ชิเลียวมยเมี่นเครื่องจานนี้เนาะเฮ้ยเห็นเหรอวยล่เาเมียนกันโอ้ี่็นเหสิเมียนสวยกับเบยจอมใไฮยิบเบยจอมให้จับเลย ไอำมีเงี้กันแก้วคเครื่องจนีคือร้ายแท้ะก็น้องกวดกันเนาะกำลังกวดเบ้างเอาไอ้คำสัตว์นัน่งซิไอ้คำไม่มันคือสิโดนเหล่จาจมียนเครื่องนขนาดเดี๋ยวเอากระสอบแบบนี้แล้วเจ้าก็ค่อยๆเมี่ยนอันใดเป็นตาเอาเจ้าก็เมี่ยนใส่กระสอบอันใดเป็นตาทิมเจ้าก็เอาไปทิมเด้วยเป็นเนาะได้ใช่ป่า ปากนจีทิมเนรู้บ่มีจ,จีทิมเลยเออ,อเกียงไม่ยากนนาดทูคองเสนตรีของเสนตรีของตะนวลเอาไปไหนมาอเอากระมังเนอะปรู่แคมอโอ้ไม่น้องเื่องล็อกตบกแตกว่ากันไร มียังไงนี่อุ้งมีอเด็กกี้เหรอไม๋อมียังโอูตุ๊กกล้วยก็ตุ๊กกล้วยพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าวะนี่แม่น่ะฮึกำนั้นพระเจ้าตอนนี้เนาะอันนั้น,น,นมีพวกกล้วยอุ้งก้อนมกล้วยเ,ออเล็กเล็กเล็กสนาดเล็กอือโอ้ว่าสิเหลียวก็แม่ขล้อง,งายพี่น้องเอ้ยเมียน ไอครำอันนี้คอยสิบอกปิ้นน้ำมานนี้กข่อยสิบอกปิ้นน้ำมาปิ้นน้ำมาไม่ยังอันนี้อันนี้ก็เล็กขึ้นกันนิดหนึ่งหน่อยครับปิ้นน้ำแล้วก็มาข่อยบอกเจ้านางดีดีกันดู <laughs> <laughs> มูนีเจ้าก็สบายดีเยอะอ่ะสบาย <c oughs> สบายดีกินข้าวลา่บนางแซ่บอยู่กินข้าวก็แซ่บออบุ <c oughs> คิดหอดเอฟซีอ่ะคิดหอดโอคิดหอดไหมคิดหอดเออันนี่ก็ นคิมค right? <c ười> ิดทอดน้คิมคิดทอดคอยได้บุคิตดิเออคิดโอ้คิดทอดคอยแล้วบอกปูม้อหมาเม้อเราปูม้อมาเม้อไก่ปรอทเราปูปูกินสัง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 เอาท่ากับมาเออเจ้าเจ้าทายุคอยกับปูม้าเอ๋กูพูดให้เห็นหน้ากันซามือซื้อๆก็ อี <c oughs> สาม้ม,ม,มือแต่มือมือหักมอืมอห้องมือพ่นมาหอดมาหอดร้อนเลยบางทีคอยจะบอกจากตรงสี่อันกระสอบคอยเอามาให้แล,แล้วแล้วคอยอยากให้เจ้าเมียนเองเน้อเครื่องเนื้อคอยไปเจ้าไปยังเจากก้าอันบุ้มมาคอยจับนี่มันบหินยังเจากก้าเป็นของสักชิดเจ้าอันนี้เจากก้าอันใดอันใดที่เป็นของสักชิดอันใดเจ้าเก็บพางซ่าเจ้าเก็บใส่กระสอบนี่เอาไปไอคำมาคอยก่อนเนี่ย <c oughs> แล้วก็ไอ,นนอคำมืออื่นเนี่ยมืออื่น อยากให้เจ้าเอาอันผ้าห่มผ้าเสื้อเจ้านี่เอาไปตากนี่เอาไปปัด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 เอาขี้ฝุ่นออกมไม่มันจะตากหืมแหน่หัวหัวเขาเจา้าเจ้าก็ไปตากอะไรนี่เอาฟุญตากเอาลำโพงงอมน,น่ะน, <c oughs> นี่มุ้งทองตากก็ได้เจา้จาเจ้าเอาอันนี้ไปอันสะบัดสะบัดเอาไปพื้นพื้นเอาขี้ฝุ่นออกยุ่นนอแล้วก็กลับมาใบทคือเก้าก็ได้เนอะอืมรอรอรเข้าขใจคอยเบายู่เนาะ ขอะอะไรันนานาแอนนี่เพิ่นฟังมาบอกเออนาคิมเพิ่นฟังมาบอกเออแอนนี่เพิ่นฟังมาบอกว่าอยากให้เจ้าอันนัไม่ยให้มันสะอาดเนี่ยคำเอาอนั่นนี่เจ้าอันอันนี้ก็อคอยจะอันอนา้เออคอยจะอธิบายให้เจ้าอันเอาอันตัวนี้ไปคาเฮาก่อนเฮามีเฮาลำบากเนาะในตัวนี้เป็นยาคาเฮานเานี่ยคำจะหนวกนี่นี่โซงอันจะขันบัพ่อขันเฮ้าก็ตายมือนาคอยมาให้ไหม ในวิธีใช้ในไอคำเอาเอา,เอ,าอันนี้เป็นยางหัดพมหลังจากเห่าตายเราจะเอาไบหมัดพมเจ้าเด้อเอาใน่นตัวนี้เนี่ยมันเจ,าเจ,าเจา้าเจ้าะไข่บ้างไข่บ้างไข่บ้างแก่บ้างแก่สมาก่ะอืมแก่สมาก่ะเป็นยาอันตรายและเจ้าบผต้องกินเด้อไอคำไอคำเจ้าบผต้องกินเด้อในในเขาได้คอยบอกเจา้าะไดคอยบอกเจา้า โคกอัน huh. นี mm ้เจ้าบุษย์ใส่อะอืมอันไหนเจ้าเจ้าใส่แต้งกินอันไหนอันนี้บออันนี้่แตงกินอันนี้ใส่แต้งกินอันนี้จะเอาไปลางเราเจ้าเอาอันนี้ตำเด้อเจ้าใส่ตำมุนมุนเราเจ้าจะเอานํำใส่เจ้าเอาหนำใส่แล้วก็มันจะเป็นซีขาวมันบอเราเจ้าเอานํำมาสะสะหัวเจ้าเอาเอามาใส่หัวเจ้าเน่สะหัวเออสะหัวเจ้าแล้วก็เจ้าก็ป้าไห้ ป้าไว้เฮิงแล้วก็เจา้าเจ้าจังไปอาบน้ำเข้าใจบ,บ่บ่ต้องรับอันบ่ต้องให้มันใหญ่เข้าตาแล้วก็บ่ต้องให้มันเข้าปากมันมันอันตรายเด้คิดเบิ่งงด้นว่าเฮาอย่างตายนี่ยมื่อเรืงเข้าปากเจา้าเจ้าก็สิเป็นอันตรายเอาเด้อม,มา,มาอพี่หน่องมามาคอยพาเจ้าเฮ็ดมาเนาะออโอเคโอเคอือพี่น้องมาล่ะมากับจเจ้าเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยอันสซกโป๊กอยู่นใเนเฮือนเดี๋ยว khỏi cầm chặt lắm có <laughs> à đi lắm đây có chị bỏ con thôi thôi nào bước chỉ bỏ thôi cầm chặt hao còn bước ừ, làng ngam ngam này. thôi thôi ngắm thôi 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 เอาอะจะสื่อผู้นั่นพี่น้องสื่อเป็นแชมพอกซ้ำผู้ยังมันบุ้มีพี่น้องเนาะแบบมีบุ้มีเขาคิวกับไปไปทามเขาจะชงชามบอลเขาจะาบุ้มี่เขาคิวกับบุ้หูเฮ็ดบุ้เคยมีเห่าเจี๊ยอเลยก็เลยบุ้หูวิธีกำจัดนั่นพี่น้องลองอันนี้บังอีแมนเนี่ยนำมาบางทีดีไฮล่าพี่น้องไออันนี้พุกนอีน้อยเต๊แน่ยาหน,นา่านะพวกแวตยาไดน ยาซาพบพมเนาะมัดฮะยาซาพบพมยาซาบพมอันคอยเอามาหายไหมตากันนี่เนาะจะอันเออจะอันขาเฮาเนี่ก็เอามาหายแล้วดูเ <laughs> จ้ามีเฮานี่ลำบากบ่ลำบากโอ,กนอน้นอนก็บตัดน,นอนนอนก็บรับอ <laughs> คอยบอกเจ้าตัดผมเจ้าบอกเจ้าบอกตัดเนาะโอเคโอเค อืมมาอหินว่เอาม,หมา,ามหินตาําก็ได้นี่เจา้าบ่ต้องเอาซัคกอันเจ้าตํากินเด้จะเอามาหินตาําก็ได้มีบ่ซัคกอัน2อ,อันมีบ่คกเออคกอันตําๆนี่มีอันหหินุด,ดอมา,มาเอามหินมาตามําก็ได้เบิงบบ่งซบหินนี่ <laughs> เออ เออตั้มค่อยๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวค้งเจ้าสิแตกเบิ้ลสิเนาะแกะแกใช่เลยตั้มมดตั้มมดเลยตั้มมดเลยแล้วมือมือเจ้าหันบุดต่อเห็ดถึกปากเนาอเดี๋ยวนอกจากซาโพ้งดีๆแล้วก็เจ้าตั้มมดตั้มมดเลยตั้มมดเลยตั้มน้อยไปเดียวเฮาสีบบตายอ่ะใส่ใส่ใส่เลยระวังเขาปาก เออตามค่อยๆก่อนตามค่อยๆก่อนเออถอึงอขั้นละตามบุนๆเดอ <c oughs> จ์แต่ต้องอาปากได้มันสิเขาปากจากังไ์เ <c oughs> ตามบุนบุนๆุนบุนๆเลย เคยเฮ็ดบ okay. ่นี่เคยเฮ็ดยู่บ mm ่พ่อนกุ <s <s ้ย่ากุอยื่นี่นอาเซโอเคบ่อะเออปอละปอละมุนละมุนละใส่น้ำสะอาดจไม่อันนี้่อันน้ำใสอันน้ำใสอันน้ำใสสะอานน้ำใสปอเอาอันนี้คนคมั้งอันนี้คนคนคน

เบิ้งมาดนีนอันนี้จับสะอาดบ่เอออันนี้เบ้อบ้แตกที่แตกอ่ะบ้แตกเนาะบ้แตกเอาล้างล้างล้างเยอะมั่บอกว่าล่างล้างกินล้างกินล้างนี้ดีแล้วก็จะเอาอันนั้นใส้ไปซักพรมจ้านี่สะอาดไหมเอาหนีใสกูเอาใส่ขลุ่ดีที่เอาเอาใส้นี่แล้วก็เอาหัวใส้นี่เอา นี่กูไม่ยาเบื้อกินงกมวยเอออันนี้มันยาเบื้อเผิ่อว่าอันนี้อยากใช้บวยแจ่าจะเอางูชนิดเลยอือเอาครบบดี้ที่เดียวเอางใส่คุกบดีที่ดีดีเบดีบดีบดีบบดีวบอบดีคำบดเบิ้ลเบิเอาไหม่ก่อนเอาบอดีเลยโอ้โเๆไอ้คบสะเลยชนิดเออเพิ่อาจะเคยสะบุ่ต้องให้ถือปากเลย เข้าใจน้อยคำเนาะออสาวาาสาวสะสะให้มันมิดถูกบอลทะหละอืมเอาพรมหันจุ๊บลงเลยก็ได้เราค่อยค่อยไปล่างคุกเนี่ยเออเน่ยครับ เจาะซาเราเจ้าเอาเป้าใบให้มันแห้งๆแล้วก็อันจังน้อยเราเจ้าเจ้าไปอาบน้ำเจ้าก,ก็เอาแชมพูซาเด้อกูคิวกับ,บเมื่อคยปัวเฮาวเจ้าจเธอพี่น้องบูฮู้ว่าถึงวิธีหรือบอแต่ว่า,าอีเมลแนะนำมาจังซีเนาะลองเมื่อพี่น้องดีก็ดีใจเนาะขัดบอดีเขาเอยลองวิธีไหมโอ้แล้วฟังเขาปากเด้อ เรืองซาามเมืออเมื่ซาดามกโอเคบอกไปด่เบิ้งไปดิหนปิ้นนาเบิ้งดูเบิ้งโอ้สวยงานเลด็ดเด็อ่ะยิ้มยิ้ยิ้มบาดินี่ยระวังเขาตาเจ้า

ักหนอยแล้วก็จังไปอาบน้ำเนาะะเฮาชีตายบัดนี้แหละพี่น้องเลยนี่พี่น้องไอ้คำเพิ่นก็เอาผ้าปกไปเนาะเพื่ออบอบ,อบมันจักหน่อยก่อนแล้วอ,อ้าวทำไมล้างคลักๆนี่มือจะก็าล้างให้สะอาดเด้อ ลำบากเนาะมีเฮ้าเนาะอืมบานีนะ่ะเอ้าเอาคอ,อมไปบัดนึงตอนแรกจะไปทราบภพยุ้ยใส่ยุ้นนำเลยท่าบยุบานเนื้อ,อาานี่ปะเออจ๊กน้อยเนี่ยจะจะไปอาบน้ำ,นำจะเอาแชมพูไปเนะแชมพูจะซาทุมือกันปะ เอาชมพูไปสะแบบเอาน้ำใช้สะให้มันสะอาดบ่ต้องให้หน้ำเขาซบเขาตาเจ้าเด้ออ่เอาเบิ่งเราก็มานอนฟังเบิ่งมือคืนนี่มันยังมันยังมีอยู่เรามืออื่นเห็ดคือเก่าเด้อมืออืน่นตอนซอยๆเราจาก็เอาอันตัวที่เลือหันมาตามเห็ดคือเก่านี่เข้าใจเน,นาะเราก็มือหนาคอยจังชิมาหาไหมถามมันบ่บ่ท่านดี่อยเอามาให้อีกเด้อบมื้อนี้คำฟังความขนาดเวมิยังก็อือๆโดยๆวย่า โอเคบอป่ะนี okay, ่ทำไมชอบกับเส็จเพิ่งนายฮะเพิ่งาำเพิ่งเตียนไข่เนี่ยเอาเอาเตียนไข่มาให้ยังเตียนไข่อันใหญ่ันี่นตาตะไทรอ้าวนี่อันนี้จะกับไตรู้โอ้คือคือบูมออดบ้าง เ้าจะเอาเทียนไขอู้หูเอาเทียนไขมาต่มันใชไหมหองเจ้อดี้ไมหม่อ้าวฉันมือนน้าคอยเอาไฟซไซดมาให้ฉันนะไฟซไซดเออเอาไฟซไซด์เนาะไฟซไซด์เฟซไซดกันนายเฮ้ยเจอฉันเนาะเฟซไซด์เฟซไซด์พุ่นไปไต่เครียดเนาะเอออันเข้าไปไต่เครียดอันมีท้าทันเอา,าเอาานนอ,อ,เอโอเคโอเคมือนน้าคอยมาให้เนาะเอ,าอ,เอา้ามัหนี้มัหนี้เวียกต่อไปเจ้าเจ้าละเมียนเด้อ เบื้งมือนะ่ <c oughs> อยจะเอาไฟซ้ายมาถ้าว่าเจ้ายัางบ่มเมียนนี่ขอ่อยบ่เอาให้ได้ไฟซ้ายน่ะโอเคบ่เข้าใจเนาะอาสนข่อยกลับก่อนซั่นเลยเนะเอา <G l ug> ขอขอให้เฮาให้ดีไว้เด้อเจ้า <G l ug> ขอบใจหนาคิมลูกเอยอันนี่เพิ่นเพิ่นฝากยาขาเฮามาให้เข้บใจลายนางคิมเน้อหนางอันนี้เน้อเข้บใจลายไม่มีสั่งยี่ตอวน่ะโอเคฉันนะพี่ดีมีแห้งคือกันคอยกลับก่อนเนาะเราพบกันไหนะมเนาะ <G l ug> <G l ug> อย่าลืมไปซาพ,พมนะจังน้อยนะแล้วก็เคื่องกับเมียนดีๆอ่าพี่น้องครูคิวจะได้อํลลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนครูคิควเฝ้าไปตัดยากลางหน้านะพี่น้องเนาะตัดยาตัดยาคันหน้าพี่น้องไม่เป็นอากางหน้าตัดยาคันหน้าเนาะเพราะว่าหมึกก้อนนี่ก็ไปตัดยาชนยางพี่น้องเนาชนยางจังสีแหละตัดแล้วแล้วก็มือนีก็ตัดยาคันหน้ายังไม่ทันแล้วเธอแต่ก็ มือทัดไปก็นนะ่าจะได้ไปอนามัยสวนเนาะหลังจากแลี้ยวผมแหละก็จกัอองสิได้ออกไปหานองลาจังสิได้ออกไปหาไอคอนเพิ่นพี่นอ้องน่ะพี่นอ้องเราพบกันไหมไปนี่นี่ไอ้คำเราพบกันเนาะอืมอย่าลืมอนามัย